AI ที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้แค่กินไฟครับ แต่มันยังกินน้ำมหาศาล แค่ถามตอบกับ ChatGPT-4 เพียงแค่ครั้งเดียวครับ อาจจะใช้น้ำไปแล้ว หนึ่ง ขวด ยิ่งในอนาคตที่ AI จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทุกมิติของชีวิตเรา การใช้น้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เรื่องนี้กำลังจุดชนวนความขัดแย้งในหลายประเทศครับ บางพื้นที่ประชาชนถึงขั้นลุกฮือประท้วง เพราะ Data Center ที่เป็นขุมพลังของ AI ใช้น้ำไปเกินครึ่งของเมือง ไทยเองที่กำลังพยายามดึงดูด Data Center ให้มาตั้งในประเทศไทย ก็อาจจะเจอกับความท้าทายนี้เหมือนกันครับ สำรวจเบื้องลึกของปัญหานี้ และอนาคตที่จะส่งผลต่อเราโดยตรง ได้ในรายการ Key Message ครับ ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าการใช้งาน AI ก็แค่พิมพ์คำถามหรือว่าคำสั่งลงไป แค่เสี้ยววินาที AI ก็จะส่งคำตอบกลับมา แต่สิ่งที่เราเห็นบนหน้าจอเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นครับ ของระบบที่มันซับซ้อนที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง AI จะทำงานได้มันต้องมีคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เรียกว่าเซิร์ฟเวอร์คอยประมวลผลอยู่เบื้องหลังเซิร์ฟเวอร์จึงเปรียบเหมือนห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ที่เอาข้อมูลทุกอย่างไปเก็บไว้ครับ ทุกครั้งที่เราค้นหาอะไรในอินเทอร์เน็ต หรือว่าคุยกับ AI คำสั่งของเราก็จะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็จะประมวลผลและส่งข้อมูลกลับมาให้เราแบบเรียลไทม์ เซิร์ฟเวอร์เหล่านี้มันไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวครับ แต่ว่ามันมีจำนวนมหาศาล แล้วถูกเก็บไว้ในสถานที่ที่เรียกว่า Data Center หรือว่าศูนย์ข้อมูล Data Center จึงถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของทุกเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Cloud ไปจนถึงระบบ Automation แต่ด้วยความที่เซิร์ฟเวอร์ใน Data Center มันต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีหยุดพักครับ เมื่อทำงานหนักก็จะเกิดความร้อนที่สูงมาก คล้ายกับโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้และมันร้อนขึ้นครับ แต่ว่ามันต่างกันตรงที่เซิร์ฟเวอร์มันไม่สามารถที่จะปิดพักเครื่องได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ของเรา ดังนั้นเพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานต่อไปได้โดยไม่สะดุด มันจึงต้องมีระบบช่วยระบายความร้อน การระบายความร้อนของเซิร์ฟเวอร์มี สอง วิธีหลักๆครับ อันแรกคือการใช้อากาศ อันที่สองคือการใช้น้ำครับ การใช้อากาศก็คือการใช้พัดลมหรือว่าเครื่องปรับอากาศช่วยดึงความร้อนออกจากเซิร์ฟเวอร์ ส่วนการใช้น้ำ น้ำเย็นจะถูกส่งผ่านท่อไปดูดซับความร้อนจากเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นน้ำที่ร้อนขึ้นก็จะถูกส่งไปยัง Cooling Tower หรือว่าหอหล่อเย็นเพื่อลดอุณหภูมิ ในกระบวนการนี้ครับ น้ำบางส่วนที่เย็นจะถูกส่งกลับมาใช้ใหม่ในระบบอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งก็จะระเหยหายไปครับ ถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกถึงหม้อน้ำในรถยนต์นะครับ หลักการเดียวกันเลยครับ แต่ว่าใน Data Center ขนาดและปริมาณน้ำที่ใช้ใหญ่กว่ามากครับ ซึ่งวิธีใช้น้ำระบายความร้อนให้เซิร์ฟเวอร์นั้นมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็แลกมากับการใช้น้ำมหาศาล เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง Data Center ของ Google ใช้น้ำสะอาดไปประมาณเกือบ สองหมื่น ล้านลิตรครับ เพื่อระบายความร้อน ซึ่งมากกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Microsoft ก็ใช้น้ำเพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปริมาณการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้นมันก็สัมพันธ์กับการเติบโตของการให้บริการ AI แหละครับ ซึ่งช่วงเวลานั้น Google กำลังพัฒนา Bard หรือว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็น Gemini ขณะที่ OpenAI ที่ใช้เซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft ก็ฝึกฝน ChatGPT Model จี พี ที สาม อยู่ครับ งานวิจัย Making AI Less Thirsty ที่ศึกษาการใช้น้ำของ AI พบครับว่าการฝึกฝนโมเดลขนาดใหญ่อย่าง จี พี ที สาม ครั้งนั้นใช้น้ำไปกว่า เจ็ดแสน ลิตรครับ เพื่อระบายความร้อนให้กับเซิร์ฟเวอร์ สำหรับการสนทนากับ จี พี ที สาม แค่ถามตอบมันครั้งเดียว หรือว่า หนึ่ง inference ใช้น้ำอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลลิลิตร และถ้าถามคำถาม สิบถึงห้าสิบ คำถาม จะใช้น้ำสูงถึง ห้าร้อย มิลลิลิตร ขึ้นอยู่กับว่า Data Center ตั้งอยู่ที่ไหน และช่วงเวลาใดที่ใช้ในการประมวลผล ปัจจัยเหล่านี้ต่างส่งผลต่อปริมาณการใช้น้ำอย่างมีนัยสำคัญครับ ส่วน จี พี ที โฟร์ หรือว่า จี พี ที สี่ ที่ขนาดของโมเดลใหญ่กว่า จี พี ที สามสิบ เท่านะครับ ปริมาณการใช้น้ำต่อการถามตอบ หนึ่ง ครั้ง อาจเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตรเลยทีเดียวครับ นี่เป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นครับว่า ขนาดของโมเดล AI ส่งผลโดยตรงต่อการใช้น้ำ และน้ำที่ใช้ใน Data Center ก็คือน้ำแบบเดียวกันกับที่คนต้องใช้ในชีวิตประจำวันครับ เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีความละเอียดอ่อน ถ้าน้ำไม่สะอาดพอ ก็อาจจะทำให้ระบบพังได้เลย ซึ่งส่งผลกระทบต่อชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมครับ ปัญหาการขาดแคลนน้ำที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มทำให้ผู้คนในท้องถิ่นไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก ที่จะต้อนรับการเข้ามาของ Data Center เพราะว่ามันก็จ้างงานน้อย แต่ว่าใช้ทรัพยากรมากเหลือเกินครับ ขณะนี้ Data Center จึงกำลังเผชิญกับการต่อต้านจากคนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น และการต่อต้านนี้เห็นได้ชัดเจนในแถบละตินอเมริกา ภูมิภาคลาตินอเมริกากำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการลงทุน Data Center ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ครับ เพราะว่าทำเลที่ตั้งเหมาะสมและต้นทุนการดำเนินงานที่มีค่อนข้างต่ำ แต่เช่นเดียวกันกับหลายพื้นที่ทั่วโลกครับ ลาตินอเมริกาก็กำลังเผชิญกับสภาพอากาศสุดขั้วที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเทศอุรุกวัยซึ่งปกติแล้วเป็นประเทศที่มีฝนตกชุกนะครับ แต่ว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม อุรุกวัยต้องเผชิญกับภัยแล้งครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบสี่ ปี ทำให้แหล่งน้ำจืดหลักแห้งขอดและไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เพื่อแก้ปัญหานี้ครับ รัฐบาลจึงต้องนำน้ำจากปากแม่น้ำริโอเดลาพลาตาซึ่งเป็นจุดน้ำกร่อยมาเป็นแหล่งน้ำสำหรับผลิตน้ำประปาแทน แต่น้ำจากแม่น้ำริโอเดลาพลาตานั้นเค็มกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ครับ รัฐบาลเลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการปรับเพิ่มค่ามาตรฐานโซเดียมคลอไรด์ในน้ำประปาขึ้นเป็น สอง เท่าซะเลย พร้อมกับออกคำแนะนำให้หญิงที่ตั้งครรภ์และคนที่มีปัญหาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำประปา และแนะนำให้พ่อแม่ใช้น้ำดื่มบรรจุขวดชงนมให้เด็กทารกแทนการใช้น้ำประปา รวมถึงยกเลิกเก็บภาษีน้ำขวด และแจกจ่ายน้ำฟรีวันละ สอง ลิตร ให้กับครอบครัวที่เปราะบาง สองหมื่นหนึ่งพัน ครอบครัว สำหรับที่อุรุกวัยการเข้าถึงน้ำถือเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญครับ แม้การแก้ปัญหาครั้งนี้จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้บ้าง แต่การต้องใช้น้ำกร่อยก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของชาวอุรุกวัย ยิ่งเมื่อรู้ว่า Google กำลังจะสร้าง Data Center ทางตอนใต้ของประเทศครับ และก็ต้องใช้น้ำประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านลิตรต่อวัน สำหรับการระบายความร้อนให้กับเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งปริมาณนี้เทียบเท่ากับการใช้น้ำในชีวิตประจำวันของคนอุรุกวัยถึง ห้าหมื่นห้าพัน คน ประชาชนที่ลำบากอยู่แล้วครับ ลองคิดภาพว่าจากปัญหาการขาดแคลนน้ำจืด จึงอดทนไม่ไหวต้องออกมาประท้วงไม่เอา Data Center แต่ว่าทาง Google ออกมาชี้แจงครับว่าตัวเลขนี้เป็นแค่การประเมินเบื้องต้นเท่านั้น โครงการยังอยู่ในระยะสำรวจตัวเลขจึงอาจจะมีการปรับลดลงจากเดิม ส่วนที่ประเทศชิลีครับก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกันครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด Google ได้เลือกชิลีเป็นศูนย์กลาง Data Center ประจำภูมิภาคละตินอเมริกา เซบาสเตียน เปเยรา ประธานาธิบดีชิลีในขณะนั้นแสดงความยินดีว่า นี่เป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้ชิลีมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล และลดการพึ่งพารายได้จากการทำเหมืองทองแดง แต่ดูเหมือนประชาชนชิลีจะไม่ได้เห็นแบบนั้นนะครับ ชิลีประสบกับภัยแล้งต่อเนื่องมานานกว่า สิบสี่ ปีแล้วครับ เมื่อมีข้อมูลว่า Data Center แห่งแรกของ Google ในเมืองซานติอาโกได้รับอนุญาตให้สูบน้ำจากใต้ดินมากกว่า หนึ่งพัน ล้านลิตรต่อปี แถม Data Center แห่งที่สองที่ Google กำลังสร้างก็สามารถสูบน้ำได้มากขึ้นเป็น เจ็ดพัน ล้านลิตรต่อปี มากกว่าแห่งแรกเกือบ สอง เท่าตัว ประชาชนและคณะเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมของชิลีจึงออกมาประท้วงทันทีครับ การประท้วงเกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม กระทั่งศาลสิ่งแวดล้อมของเมืองซานติอาโกรับเรื่องนี้ไปพิจารณา ที่สุดแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาศาลก็ได้สั่งเพิกถอนใบอนุญาตบางส่วนของการก่อสร้าง Data Center แห่งที่สองของ Google พร้อมให้นำผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมาประเมินการใช้น้ำจากแหล่งน้ำใต้ดินด้วย ซึ่งทาง Google ก็กำลังออกแบบแผนการก่อสร้างใหม่ให้สอดคล้องกับข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดขึ้น และเปลี่ยนระบบระบายความร้อนให้ใช้น้ำน้อยลงครับ สิ่งที่ชาวอุรุกวัยและชิลีมีเหมือนกันก็คือความรู้สึกโกรธที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีข้ามชาติมากเกินไป โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ที่เสี่ยงจะสูญเสียการเข้าถึงทรัพยากรสำคัญอย่างน้ำซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพวกเขาครับ แถมบางครั้งแทนที่รัฐจะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน แต่ว่ากลับเข้าข้างบริษัทเทคโนโลยีเสียเอง เหมือนที่เกิดกับเมืองเดอะดาวรัฐโอเรกอนสหรัฐอเมริกา เมืองนี้มี Data Center ของ Google ตั้งอยู่ สาม แห่ง และกำลังวางแผนสร้างเพิ่มอีก สอง แห่งครับ แต่หน่วยงานท้องถิ่นของเดอะดาวยื่นคำร้องต่อศาลขอปกปิดข้อมูลการใช้น้ำของ Google หลังมีการเรียกร้องจากสื่อและนักเคลื่อนไหวสิ่งแวดล้อมให้เปิดเผยข้อมูล พร้อมกับให้เหตุผลว่าเป็นความลับทางการค้าของ Google ที่ได้รับการยกเว้นจากการเปิดเผยตามกฎหมายของรัฐโอเรกอน หลังจากการต่อสู้ในทางกฎหมายนานถึง สิบสาม เดือนนะครับ ท้ายที่สุดหน่วยงานท้องถิ่นก็ต้องถอนฟ้องไปครับ และยอมเปิดเผยข้อมูลของ Google ให้ดู ซึ่งทำให้รู้ว่า Data Center ทั้ง สาม แห่งของ Google ใช้น้ำมากกว่า หนึ่งในสี่ ของปริมาณน้ำทั้งหมดที่ใช้ในเมือง ปริมาณการใช้น้ำถูกมองข้ามด้วยหลายเหตุผล รวมถึงการรับรู้ผิดๆที่ว่าน้ำจืดเป็นทรัพยากรที่ใช้แบบไม่มีวันหมดครับ แต่ข้อเท็จจริงก็คือกว่า ยี่สิบห้า ประเทศ ซึ่งมีประชากร หนึ่งในสี่ ของโลกใบนี้กำลังเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำอย่างหนักทุกปีครับ โดยมีการใช้น้ำที่มีอยู่เกือบหมดเป็นประจำ และครึ่งหนึ่งของประชากรโลกหรือกว่า สี่พัน ล้านคนต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำอย่างน้อย หนึ่ง เดือนในทุกปีครับ และคาดว่าภายในปี สองพันห้าสิบ สถานการณ์จะยิ่งรุนแรงขึ้น ผู้คนอีก หนึ่งพัน ล้านคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางภาวะขาดแคลนน้ำ เพราะความต้องการน้ำจืดทั่วโลกจะสูงกว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น อี พี ได้เตือนนะครับว่าหากต้องการหลีกเลี่ยงวิกฤตนี้เราจำเป็นต้องแยกการใช้น้ำออกจากการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือก็คือต้องพัฒนานโยบายและเทคโนโลยีที่ช่วยรักษาการใช้น้ำให้อยู่ในระดับเดิมให้ได้ครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลต่อจากนี้ครับ ปัจจุบันเรามีจำนวน Data Center ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึงเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แห่ง และยังมีอีกหลายแห่งที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ประกอบกับความต้องการใช้ AI ที่จะเพิ่มขึ้น อาจทำให้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เกิดการใช้น้ำสำหรับ Data Center มากถึง สี่จุดสอง ถึง หกจุดหก พันล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งมากกว่าปริมาณน้ำที่ประเทศเดนมาร์กใช้น้ำทั้งปี สี่ถึงหก เท่าเลยครับ นอกจากน้ำแล้วหน่วยงานพลังงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ อี เอ ยังคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก การใช้ไฟฟ้าของ Data Center จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะสูงถึง หนึ่งพัน เทราวัตต์ชั่วโมง ประมาณนี้ใกล้เคียงกับการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นในปัจจุบันเลยครับ ทางบริษัทเทคโนโลยีทราบถึงปัญหาเหล่านี้ดีครับ รายงานด้านความยั่งยืนของ Microsoft ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ระบุไว้ว่าถ้าเรายังดำเนินการแบบเดิมต่อไป เราจะไม่สามารถปกป้องทรัพยากรน้ำจืดไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้ ขณะที่ Google ก็เตือนถึงความเร่งด่วนของปัญหานี้เช่นกันครับว่า โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตน้ำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยคาดว่าความต้องการน้ำจืดทั่วโลกจะเกินปริมาณที่มีอยู่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ นี้เองครับ พวกเขาจึงพยายามลดการใช้น้ำใน Data Center ให้ดีขึ้นครับ ผ่านการพัฒนาระบบระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น และหันมาใช้น้ำรีไซเคิลแทนน้ำประปา แต่เนื่องจากส่วนมากยังใช้น้ำประปาเป็นหลักอยู่ ดังนั้น Microsoft Google และก็ Meta จึงมีโครงการเติมน้ำกลับเพื่อชดเชยน้ำที่ใช้ไป ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกับองค์กรไม่แสวงหากำไรและองค์กรอื่นๆทั่วโลก เพื่อปรับปรุงแหล่งน้ำสะอาด และจัดหาเงินทุนสำหรับการวิจัยเพื่อลดการใช้น้ำ Google รายงานครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม สามารถเติมน้ำกลับไปได้ สามจุดเก้า พันล้านลิตรแล้ว และตั้งเป้าจะเติมให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ ส่วน Microsoft มีโครงการเติมน้ำกลับที่กำลังดำเนินการอยู่ ยี่สิบเจ็ด โครงการ โครงการเหล่านี้คาดว่าจะสามารถนำน้ำกลับคืนมาได้ประมาณ สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนด้าน Microsoft ก็กำลังลงทุนในงานวิจัยเพื่อวิเคราะห์และวัดผลกระทบจากการใช้พลังงานและคาร์บอนที่เกิดจากการทำงานของ AI อีกทั้งยังมุ่งเน้นในการปรับปรุงประสิทธิภาพของโมเดล AI ขนาดใหญ่ ทั้งในด้านการฝึกอบรมและการใช้งานเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แม้ว่าบริษัทเทคโนโลยีจะพยายามแสดงความรับผิดชอบต่อการใช้ทรัพยากรของตัวเองมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังมีข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญบางส่วนที่พวกเขาเลือกจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะไม่มีมาตรฐานหรือข้อบังคับให้ต้องเปิดเผยทั้งหมด แต่การเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสเป็นหัวใจสำคัญมากครับในการลดความเสี่ยงทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น เชาลี่เหลินผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ที่ University of California Riverside และเป็นหัวหน้าทีมวิจัย Making AI Less Thirsty ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ครับ ท่านมีความเห็นครับว่าผู้พัฒนา AI ควรเปิดเผยข้อมูลการใช้ทรัพยากร ตั้งแต่ข้อมูลซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ ตลอดจนการใช้น้ำและพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง AI มากขึ้น ตอนนี้ผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่รู้ถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของการใช้ AI ของตัวเองนะครับ ซึ่งคงจะดีไม่น้อยถ้าในอนาคต AI สามารถให้ข้อมูลกับผู้ใช้ได้เลยครับว่าการถามคำถามแต่ละคำถามใช้ไฟหรือว่าใช้น้ำไปแล้วเท่าไหร่ นี่จะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์อย่างมาก แต่มันจะไม่มีทางเกิดขึ้น หากบริษัทเทคโนโลยีไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยกระตุ้นได้โดยตรงก็คือกฎหมายครับ เหมือนในทางตอนเหนือของรัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา ที่ได้รับการขนานนามว่าเมืองหลวง Data Center ของโลก ที่ได้มีการเสนอร่างกฎหมายสำหรับการช่วยตรวจสอบว่า Data Center สร้างผลกระทบต่อการใช้น้ำและปล่อยคาร์บอนมากแค่ไหน รวมถึงส่งผลกระทบต่อทรัพยากรทางการเกษตรอย่างไร ส่วนที่สหภาพยุโรปก็ออกกฎหมายที่กำหนดให้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปครับ Data Center จะต้องจัดส่งรายงานการใช้พลังงานให้หน่วยงานจัดเก็บข้อมูล เพื่อใช้กำหนดมาตรฐานการใช้พลังงานใน Data Center และสนับสนุนให้ผู้ให้บริการ Data Center ร่วมมือกันกำหนดเป้าหมายการใช้พลังงานผ่านสนธิสัญญา Climate Neutral Data Center Pact ที่มีเป้าหมายมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสามสิบ โดยในระยะแรกครับกำหนดให้ค่า พี ยู อี หรือว่าย่อมาจาก Power Usage Effectiveness ที่ใช้บ่งบอกประสิทธิภาพการใช้พลังงานใน Data Center ต้องต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยิ่งค่า พี ยู อี เข้าใกล้ หนึ่ง ยิ่งแปลว่า Data Center ใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อจากนี้เราอาจจะได้เห็นอีกหลายเมืองหรือว่าหลายประเทศ ใช้กฎหมายคุมปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจาก Data Center มากขึ้นเช่นกันครับ ตัดกลับมาที่ประเทศไทยของเราครับ การดึงดูดนักลงทุนให้มาตั้ง Data Center ในไทย เป็นหนึ่งในนโยบายทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลที่รัฐบาลพยายามขับเคลื่อน พร้อมกับตั้งเป้าด้วยว่าจะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลาง Data Center ของอาเซียน แทนที่สิงคโปร์ให้ได้ แน่นอนครับว่าไทยเรามีข้อได้เปรียบหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการดาวน์โหลดข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือว่า เอฟ วี บี สูงเป็นอันดับที่ แปด ของโลก และเป็นอันดับที่ สอง ของอาเซียนรองจากสิงคโปร์ มีระบบไฟฟ้าที่มีความเสถียร มีศักยภาพด้านพลังงานสะอาด รวมถึงกฎระเบียบด้านดิจิตอลที่มีมาตรฐานสากล แถมทำเลที่ตั้งก็อยู่จุดศูนย์กลางของอาเซียน สามารถเชื่อมต่อไปประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายดายครับ ช่วงที่ผ่านมาเราจึงได้เห็นข่าวครับทั้ง Google Amazon Web Service หรือว่า เอ ดับเบิลยู เอส และบริษัทผู้ให้บริการ Data Center อื่นๆ เริ่มเลือกไทยให้เป็นหมุดหมายในการตั้ง Data Center โดย บี โอ ไอ เปิดเผยว่าปัจจุบันมีโครงการ Data Center และ Cloud Service ขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ รวม สี่สิบหก โครงการ มูลค่าเงินลงทุนรวมแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทครับ ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ชลบุรี และระยอง ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ครับว่าไทยน่าจะยังสามารถดึงดูดการลงทุน Data Center ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คาดว่าการลงทุนจะมีมูลค่าถึง เจ็ดจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทย และตลาดบริการ Data Center ของไทยน่าจะเติบโตเฉลี่ยกว่า สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยครับ แม้จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญของไทยนะครับ แต่นอกจากมิติทางเศรษฐกิจแล้ว ภาครัฐจำเป็นต้องมองทะลุไปถึงมิติทางสิ่งแวดล้อมด้วยครับ Data Center ใช้ไฟเยอะ ใช้น้ำมหาศาล อีกทั้งยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาจำนวนมาก ซึ่งท้าทายต่อการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยครับ นี่จึงเป็นอีกโจทย์ที่รัฐบาลไทยต้องระมัดระวังครับว่าจะออกแบบนโยบายอย่างไรให้การเติบโตของ Data Center ไม่ทิ้งบาดแผลต่อสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อประชาชนในท้องถิ่น เหมือนที่วันนี้หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และเป็นความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ